อ่ะเชิญ
ว่า
นี่ครับนี่ก็เที่ยงคืนนะครับ
โอ้โหเหมือนเดิมเลยสคริปต์มาเลยสคริปต์มาเลย
เฮ้ยเลยแล้ว เอานี้วันเกิดตรงไหนครับตรงไหนวันเกิดครับผมเชียร์นะครับ
เอ้ย
อ้าวเพลงนี้
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ก่อนจะเล่นเพลงนี้ครับ
เดียว
เพลงนี้ซ้อมสองวันครับ
โอ้
เพื่อวันนี้โดยเฉพาะ
เอ้ย
ความจริงไม่เคยที่ไหนมาก่อนครับเพลงนี้
ยอด
ตั้งแต่ร้านเบียร์ก็ไม่เคยเล่นเลยครับ
ร้านเสบียงไปไหนอะ
ไม่ได้ปิดแล้ว
ปิดถาวร
ซ้อมกับ เล่นมาสองวันแล้วเพลงนี้กะจะเล่นวันนี้
ถาวร
มึงจะเล่นได้หรือยังเนี่ย
อ้าว กีฬาเยอะเหลือเกิน วันคนเราได้
แต่กูไม่ร้องใช่ไหม
อ้าวเราได้ครับ อ้าว one two
Happy birthday
to you เออเออ
เอาเอาไปย่างเลย Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you
เออ
Happy birthday to you
เออเออ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อะไรเนี่ยนะคะ อะไรเนี่ยนะคะ
Happy
เวอร์ชันไหนเนี่ย
อ้าววันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนผมนะครับ ทุกคนก็ขอให้ มีความสุขแล้วว่า
โอเค
ประธานเกิด
เดี๋ยวมีแต่รวยเงินนับแสนรวยแฟนนับหมื่น การขอให้
เออ
อ้าว
Happy
ขอบคุณครับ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  เอ
โอ้ยซ้อมมาสองวัน
เออสองวันเยี่ยม
ซ้อมมาสองวัน
ยกให้ขอบคุณครับ
มึงต้องพูดได้ไหม